จุดไฟในใจสวย สว่างเพื่อนำทางชนชั้นสู่วันที่ดีกว่าเป็นความฝันเป็นพลังเพื่อสร้างศรัทธาร่วมกันก้าวไปข้างหน้าสร้างคุณค่าเพื่อศิลปากรศิลปากรรุ่นใหม่ต่อไปไม่โกง โปร่งใสซื่อตรงคงมั่นไม่หวั่นไหว พลังของคนรุ่นใหม่ ดุจดังเปลวไฟ ล้อมรวมไว้ก้าวไปให้ไกลกว่าเดิมแม้ทางจะไกล แม้ลมจะแรงแต่เราจะแกร่ง ด้วยแรงแห่งฝัน มั่งคงองอาจรักชาติรักสถาบันอย่าวางอยู่ไหมอย่าหวั่นอย่าบั่นทอนใจไฟในใจสวย สว่างสว่างเพื่อนำทางเพื่ออนาคตสดใส ศิลปากร นำพลังเพื่อสร้างศรัทธา ไฟในใจสว่างสุดฟ้า สร้างคุณค่าเพื่ออนาคตที่สดใส
ครับในนามของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคณะนะครับทั้ง 14 คณะนะครับในการที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในโครงการศิลปากรรุ่นใหม่โตไปไม่โกงนะครับซึ่งก็วันนี้ก็ได้รับการร่วมมือจากทุกๆคณะเป็นอย่างดีนะครับก็ขอให้งานประสบความสำเร็จนะครับตามเป้าหมายตามที่ทุกคณะได้คิดเอาไว้นะครับแล้วก็ขอเป็น แรงกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับและขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอเชิญนักศึกษาทุกคนนะครับ ทุกคณะวิชาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการศิลปากรรุ่นใหม่โตไปไม่โกงนะครับ ภายใต้ เครือข่ายนะครับ ความร่วมมือศิลปากรโปร่งใส ร่วมใจต้านทุจริตนะครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจนะครับ ให้นักศึกษาทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทำงานนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเข้าร่วมนะครับกิจกรรมนะครับโตไปไม่โกงนะครับแล้วก็ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับในสังคมของไทยนะครับมีการทุจริตอยู่ทุกที่นะครับเราสามารถมองเห็นได้ในทุกที่นะครับ เรายังขอเชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับโตไปนะครับ ไม่โกงนะครับและช่วยกันสอดส่องนะครับต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบนะครับ ศิลปากรนะครับรุ่นใหม่โตไปไม่โกงนะครับ
สุดฟ้า จุดไฟในใจสว่างสุดฟ้า จุดไฟในใจสว่างสุดฟ้า จุดไฟในใจสว่างสุดฟ้า